สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องที่เราได้ร้อยสร้อยคอผลไม้อันนี้ไว้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาถักสตรอเบอรี่กันนะคะ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่เราถักแล้วก็ร้อยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราจะทำทั้งหมดประมาณ สิบสอง สิบสาม แถวนะคะ จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน แล้วก็อันนี้กลีบเลี้ยงนะคะ ที่เราจะมาถักแล้วก็นำมาเย็บติดกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้ไหมพรมสีขาวนะคะ ในการทำในการตกแต่งเป็นตัวสตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับแพทเทิร์นเดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้ตรง ตรงช่องที่มีคำอธิบายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบง่ายๆนะคะ เราจะถักแบบวิธีการถักแบบก้นหอยนะคะ แถวแรกนะคะ เราก็คล้องไหมเป็นวงกลม เราจะถัก ห้า เอ็กซ์ นะคะ นี่นะคะ เราเกี่ยวไหมดึงขึ้นมา ถักโซ่หนึ่งครั้ง เราก็ถัก ห้า เอ็กซ์ ด้วยกันค่ะ แถวแรก เมื่อได้แถวแรกแล้วนะคะ เราก็ดึงไหมเข้ามาชิดกัน แถวที่สองก็จะเป็น ห้า วี นะคะ V ก็คือช่องละสองครั้ง อันนี้แถวแรกแต่ว่าเราไม่ ไม่จบแถวนะคะ เราจะทำให้มันไม่มีรอยต่อ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาถักช่องที่หนึ่ง ถ้าใครที่ไม่ถนัดก็หาอะไรมามาร์กไว้นะคะ ช่องที่หนึ่ง สองครั้งนะคะ ช่องที่สองก็สองครั้งนะคะช่องที่สาม สองครั้ง ช่องที่สี่ก็สองครั้ง แล้วก็ช่องที่ห้าก็สองครั้งนะคะ นี่แถวที่สองเราจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่สามก็คือ X ก็คือเราจะถักช่องละหนึ่งครั้ง ทั้งหมดสิบครั้งด้วยกัน ก็คือช่องละหนึ่งครั้งตรงนี้ แถวที่สองนี่เราถักได้สิบครั้งแล้วนะคะ ช่องที่สาม เอ้ย แถวที่สามก็คือสิบครั้งด้วยกัน ก็คือถัก X ไปเลยทั้งแถวนะคะ เมื่อเราถักแถวที่สามเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันจะ มันจะโค้งขึ้นมา มันจะมีงุ้มๆเข้ามาแล้วนะคะ แถวที่สี่ก็คือ เอ็กซ์ วี X ก็คือช่องละหนึ่งครั้ง V ก็คือช่องละสองครั้ง เราจะทำ เอ็กซ์ วี ทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันนะคะ ก็ถักช่องที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง ช่องที่สอง สองครั้ง เราก็ทำไปเลยนะคะ ทั้งหมด ห้า ครั้ง นี่นะคะ แถวที่สี่ เมื่อถักแถวที่สี่เรียบร้อยแล้ว แถวที่ห้าก็คือ สอง เอ็กซ์ วี นะคะ แถวที่ห้าก็คือ สอง เอ็กซ์ วี สอง เอ็กซ์ ก็คือช่องที่หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ ช่องที่สอง หนึ่ง เอ็กซ์ อันนี้เรียกว่า สอง เอ็กซ์ แล้วนะคะ แล้วก็ถัก V V ก็คือช่องละสองครั้ง ช่องนี้ก็คือถักสองครั้ง นี่นะคะ เราก็ทำ สอง เอ็กซ์ วี ช่องถัดไปนะคะ สอง เอ็กซ์ วี ครั้งที่สองนะคะ ช่องที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง ช่องที่สอง หนึ่งครั้ง ช่องที่สาม สองครั้ง เราก็ทำ สอง เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ ต่อไปเราก็จะทำแถวที่หกที่เจ็ด แถวที่หกที่เจ็ดก็คือ x นะคะ ก็คือ x ทั้งแถว แถวที่หกถัก x แถวที่เจ็ดถัก x นะคะ ก็คือถักไปเลยทั้งแถวโดยที่ไม่ต้องเพิ่มจำนวนอะไรนะคะ พอเราถักแถวที่หกที่เจ็ดเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่แปด แถวที่แปดเราจะทำ สาม เอ็กซ์ วี เราก็ทำ สาม เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะคะ ก็ถักไปเลยนะคะ x ที่หนึ่ง x ที่สอง แล้วก็ x ที่สาม แล้วก็ v ก็คือ สอง ครั้ง นี่นะคะ เราก็ทำทั้งหมดให้รอบแถวเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ออกมาแบบนี้แล้ว แถวที่เก้า แถวที่เก้าเราก็ถัก x นะคะ ก็คือถัก x ทั้งแถวโดยที่ไม่ต้องเพิ่มจำนวนนะคะ แถวที่เก้าเสร็จแล้ว แถวที่สิบก็จะถัก สอง เอ็กซ์ เอ สอง เอ็กซ์ เอ ก็คือถัก x สองครั้งนะคะ x ครั้งที่หนึ่ง x ครั้งที่สอง a ก็คือเว้นหนึ่งช่องมาถักลงในช่องถัดไปนะคะ ก็คือข้ามหนึ่งช่องมาถักลงในช่องถัดไป ข้ามช่องนี้มาถักในช่องนี้นะคะ อันนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ เอ เราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ เอ ครั้งที่หนึ่ง ต่อไปเราก็ทำ สอง เอ็กซ์ เอ ครั้งที่สองนะคะ ก็คือ หนึ่งครั้ง สองครั้ง นี่นะคะ สอง เอ็กซ์ เอ เราก็ทำให้รอบทั้งแถวนะคะ ก็คือจะได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนั่นเองนะคะพอเราทำ สอง เอ็กซ์ เอ เสร็จแล้วนะคะ แถวถัดไปเราก็จะถัก x นะคะ ทั้งแถว นี่นะคะ อันนี้ครั้งสุดท้าย มันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ สอง เอ็กซ์ เอ แถวถัดไป นี่นะคะ มันจะได้ออกมาแบบนี้ แถวถัดไปเราก็ถัก X ทั้งแถวนะคะ นะคะ พอเราถัก X จบทั้งแถวแล้วนะคะ แถวต่อไป แถวต่อไปก็คือเราจะถัก เอ็กซ์ เอ นะคะ เอ็กซ์ เอ ก็คือ X หนึ่งครั้ง แล้วก็เว้นหนึ่งช่องมาถักลงในช่องถัดไปนะคะ แล้วก็ถัก X A อย่างเงี้ยนะคะ ถักให้รอบแถวเลยนะคะ มันก็จะ มันก็จะงุ้มเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวเราจะใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ใส่ลงไป ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ใยโพลีเอสเตอร์นี้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ให้แน่นเลย นี่นะคะ เมื่อเราใส่ได้เต็มอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ถักปิดเลยนะคะ โดยการถัก ถัก A ก็หมายความว่าเว้นหนึ่งช่องมาถักลงในช่องถัดไป ถักวนไปจน จนมันสนิท จนมัน ปิดนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ถักวนไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำ ใบ ที่เป็นใบกลีบเลี้ยงนะคะ ด้านบนแล้วก็นำมาเย็บติดนะคะ ก็อาจจะเหลือประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ตัดแล้วเราก็ค่อยใช้เข็มนะคะ ในการเก็บร้อยไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกลีบเลี้ยงกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกลีบเลี้ยงตรงนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดห้ากลีบด้วยกันนะคะ เราก็จะถักแถวแรกนะคะ เป็นก้นหอย เราจะถักทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันนะคะ เราก็ถักก้นหอย สิบครั้งด้วยกัน นะคะ พอได้สิบครั้งแล้วนะคะ เราก็ จะมาแทงลงตรงช่องที่หนึ่ง นะคะ ตรงปลายตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราดึงดึงอันนี้ให้เข้ามาชิดกันก่อนนะคะ เราจะแทงลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักไปทั้งหมดหกครั้งด้วยกันนะคะ ถักโซ่หกครั้งนะคะ ครบหกครั้งแล้ว เราก็ย้อนลงมาถักในช่องที่ห้า ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ ถัก X ค่ะ X หนึ่งครั้ง ช่องถัดไปเราจะพันนะคะ ก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ถัก ช่องถัดไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะ จนสุดแถวนะคะ แล้วเราก็มาแทงลงตรงช่องที่สองนะคะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำทั้งหมด ห้าอันด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปถักในช่องถัดไป แล้วก็ถักโซ่เหมือนเดิมนะคะ โซ่หกครั้งด้วยกัน ย้อนกลับมาแทงตรงช่องที่ห้า ถัก X หนึ่งครั้งนะคะ ช่องถัดไปพันก่อน ช่องถัดไปก็พันก่อนนะคะ แล้วก็มาเกี่ยวลงตรง ช่องนี้นะคะ มันก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ เราก็ทำให้ครบทั้งห้าแถว เอ้ย ห้า อ่า ห้า ห้า ห้ากลีบก่อนเลยนะคะเมื่อถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อันนี้
เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาเย็บ ติดกับ ตัวสตรอเบอรี่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ นำมาวางทาบไปกับ แล้วก็ค่อยๆเย็บนะคะ ค่อยๆเย็บพอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ
ติดไป
ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าจะนำไปทำพวงกุญแจเราอาจจะทำก้านมันข้างบนขึ้นไปอีกนะคะ ต่อ ต่อก้านขึ้นไป แต่อันนี้เดี๋ยวถ้าเรานำมาร้อยตรงนี้ก็เราไม่ได้ทำก้านนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำลายสตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้ไหมพรมสีขาวนะคะ เราก็จะทำจะใช้เหมือนวิธีการปักอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำไปให้รอบเลยนะคะ นะคะ เราก็ปักอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปักไปให้รอบ แล้วก็เราก็จะได้เป็นสตรอเบอรี่ออกมาในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ